Come and fly, come and fly away with me.
VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมา แนะนำการสร้าง Water Pump นะผม ในการสร้าง Water Pump ที่จะต้อง ติดกับโรงกลั่นน้ำมันนะผมหรือว่า Refinery อะไรเนี่ย เดี๋ยว จะให้ดูนะผม นี่ Refinery คือเป็น เหมือนโรงกลั่นน้ำมันนะผมตรงนี้ แล้วทีนี้เราจะต้องอยู่ สร้างปั๊ม เราจะสร้างอยู่ตรงด้านนี้ไม่ได้นะครับเราต้องอยู่ด้านข้างแบบประมาณเหมือนตัวเนี้ย เนี่ยเหมือนตัวปั๊มตัวแรกที่ผมสร้างไว้เห็นไหม เพราะบางอันอ่ะมันจะต้องใช้ water pump 2อันใช่ไหม water dump คือใช้ถังน้ำ2แท้ง แล้วทีเนี้ยถ้าเป็นแท้งน้ำเนี่ยมันจะเสียเวลานะผม ว่าจะต้อง คนจะต้องเข็นรถน้ำมา เพื่อที่มาส่งที่โรงกลั่นให้เราในตัวเนี่ยตัวคนงานเนี่ย จะต้องไปเอาน้ำที่โรงกลั่นน้ำเหมือนโรง เก็บน้ำเนี่ย ตรง warehouse เนี่ยที่เราเก็บไว้เนี่ย มาเพื่อที่มาใส่ลงกลั่นน้ำมันนะผมแต่ทีเนี้ย ถ้าเรามีเจ้าตัว water pump เนี่ย water pump ตัวนี้นะผมนี่ ตัวนี้คือจะเรียก water pump นะผม เรามีตัวนี้เราก็จะได้ไม่ต้องใช้ไอตัว แท้งน้ำนี้นะครับ ตัว water dump เนี่ย จะมี water dump กับ water pump นะ water dump ก็คือว่าเป็นถังน้ำนะผม แต่นี้เราจะมาสร้าง water pump water pump ในการสร้างนี้เราจะต้องสร้างติดกับถนนนะ ถนน นี่ถนน เลนอันตัวพันเนี่ยครับผม ต้องสร้างอันนี้ก่อน แล้วเราถึงจะมาสร้าง water pump ได้นะ ถ้าอยู่อย่างเงี้ย เรามาสร้าง water pump เนี่ยจะสร้างไม่ได้ดู สร้างได้เหมือนกันเนาะแต่ เราจะต้องอยู่ นี่ไงเพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่ติดกับ ทะเลเนาะเราลืมไป เราอยู่ติดกับทะเลเราสามารถสร้างได้เนาะแต่ถ้าอยู่ประมาณเนี้ยมันจะสร้างไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แต่ที่แรกเราลืมเราทำไมไม่เอา โรงกลั่นน้ำมันเราไปใกล้ทะเลเนาะ เนี่ยเราสร้าง water pump ได้เลยนะครับ ถ้าใครเลือกพื้นที่ก็ลองเลือกใกล้ทะเลเนาะเราจะได้ประหยัดน้ำมันนะได้ประหยัดบ่อน้ำเนี่ย ถ้าเราไม่มีบ่อน้ำเหมือนเราแรกๆเราสร้างเราจะ ลบบ่อน้ำทิ้งอ่ะเราจะได้ 5,000 เหรียญนะครับผม ทีเนี้ยถ้าเราลบบ่อน้ำอ่ะ พอนานไปเราต้องการจะสร้างปั๊ม เราจะต้องมาเสียตังค์ซื้อบ่อน้ำอีก 50,000 เหรียญนะจากที่เราแลกไป ทุบไปได้มา 5,000 เราต้องมาซื้อบ่อ 50,000 ในขั้นตอนเนี้ยถ้าเราอยู่ใกล้ทะเลมันก็ดีถือว่าประหยัดตรงบ่อน้ำนะ แล้วขั้นตอนนี้เราก็จะต้อง เอาเจ้าตัว Water Pump ผมมาสร้างตรงนี้อีกหนึ่งตัว ผมก็จะเลือกเลย เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเงินเหลือ 50,000 เดี๋ยวไม่พอ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ปั่นเงินอีกนิดนึง ขออนุญาตขายของก่อน เดี๋ยวคนงานอู้งานไม่มีเงินจ่ายค่าแรงเนาะ เราสร้างไปแล้ว ไอ้ตรงตัวน้ำเนี่ย water drum เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว เพราะเดี๋ยวเราจะได้ water pump แล้วไง เราก็เลยทำลายทิ้งเลยแล้วกัน เรา แล้วเราก็มาสร้างแทน สร้าง water pump เรา เดี๋ยวเรารอคนงานมานะเพื่อที่จะเอาไม้มาใส่ แล้วมันก็จะเป็น ปั๊มน้ำแบบนี้2อันเลยนะนี่ จะเป็นประมาณนี้นะผม ทีนี้เราก็ รอสักครู่ คนงานกำลังเอาไม้มาส่งนะผม เห็นไหม วิ่งมาดอกแดกดอกแดกแล้ว นี่ก็จะประหยัด เวลาเรื่องเนี่ยเหมือนเนี่ยเจ้าคนงานเห็นไหม เขาก็จะมาเอาน้ำถังน้ำมาใส่ พอถ้าเรามีปั๊ม2ตัวเนี่ยทีนี้เราไม่ต้องใช้ แท็งไอถังน้ำนี้แหละ น้ำก็จะดูดเข้าอัตโนมัติ ไม่ว่าเราจะสร้าง เจ้าตัว ปิโตรเลียมหรือ แก๊สนี่ แก๊สโซลีนนี่คือน้ำมัน กับปิโตรเลียมมันจะต้องใช้ water drum 1อัน ถ้าทำแกลลอนน้ำมันเนี่ยเราจะต้องใช้ water drum 2อัน ถ้าเรามี water drum 2อันคือเราไม่จำเป็นต้องใช้แทงน้ำแล้วผมก็เลยลบไป นี่ผมก็คือขั้นตอนการสร้าง เจ้าตัว water drum นะผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จแล้วนะผมสำหรับ การเพิ่ม ตัว Water Pump นะผมนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ อยากจะหันไปทางไหนก็ลองหันดูนะผม นี่หันเข้าหาบ่อน้ำก็ได้ ให้เป็นท่อเนาะนี่ เสร็จแล้ว ต่อไปนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เจ้าตัวแทงน้ำแล้วเนาะ water drum เนี่ย แทงน้ำเราไม่ต้องใช้แล้ว เราก็มาเอา อันนี้แทนมันก็จะเติมน้ำให้อัตโนมัตินะผมเราไม่ต้อง ให้คนงานเราวิ่งใช้น้ำนะผมนี่ก็เสร็จแล้วผมสำหรับขั้นตอนการ สร้างตัว Water Pump ในเกม Town Star นะผม ตอนนี้ก็ มีระบบ Play to Earn มาแล้วเนาะยังไงก็ลองศึกษาดูนะผม แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ